คาถาเงินล้าน หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภ ภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภ ภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภ ภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโย มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภ ภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมา จะ มหาเทวา สัพเพยักขา ปรายันติ พรหมา จะ มหาเทวา อภิลาภา ภวันตุ เม มหาปุญโย มหาลาโภ ภวันตุ เม มิเตพาหุหติ พุทธมะออุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ